ไปตลาดกลับมา สิ่งที่เจอ มีตังค์ ตังค์ ใครทำ
ก็เลยมากินข้าวแทน
ฮะ
แล้วนี่เพื่อนเหรอ
เละ จะทำยังไงกับหนูเนี่ย หืม วางไว้นู่นนะครับ กับนี่ ตัวมีตังค์จะถึงแค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ของอยู่นี่ ของย้ายไปนู่น แล้วหนูไปเอาพัสดุมาแต่ไหน ฮะ มีแต่รอยฟันนะครับ กลัวป๊าไม่ได้เสียตังค์เหรอ เช็คพัสดุให้ลูกค้าเหรอ กลัวโดนโกงเหรอ หืม ผิดไหม วันนี้หลายคดีแล้วนะ แล้วก็หลุดหายไปเกือบชั่วโมง ไปวิ่งเล่นอยู่ทุ่งนา พอพาขึ้นรถ ลงรถได้ก็กระโดดลงไปไล่วัวเพื่อน พอตกเย็นมาเนี่ยก็กัดอะไรเนี่ย ฮะ ป๊าจะทำไงกับหนูเนี่ยลูก ฮะ โดนตีไหม ฮะ ต้องโดนตีไหม หืม หืม ทำไมนิสัยไม่ดี ไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องมาอ้อน เดี๋ยว ชิดมุมเลย ชิดมุม ชิด ชิดยัง เดี๋ยว ชิดมุมเดี๋ยวนี้ ชิดมุมเดี๋ยวนี้ ไป ชิดมุม มีความผิดนะ ชิด นั่งชิดไว้ ชิดมุมไว้ ความผิดร้ายแรงนะ ชิดไว้ นั่งนิ่งๆ นอนลง เดี๋ยว นิสัยไม่ดี